โอเคทุกคนอ้ายกลับมาแล้ว มีใครเล่นไหม มีใครอยู่บอ มานะบิดบ่อยเกินไป อ้ายขอโทษสังคม ไม่อยู่โอเค หาหมวดเล่นเดี๋ยววะ มีหมวดอะไรเปิดบ้างวะ คิดว่าบน ใครหลอดเล่นกับอ้ายอีกไหม เราบิดกันบ่อยเกินไปอ้ายขอโทษที่อ้ายทิ้ง YouTube อ้ายขอโทษ สักครู่นะเดี๋ยวมา โอเคกลับมาละ ไม่น่ามีใครกดเล่นรอสักตา ไม่มีสาวเย้ยไอ้สึกผิดหวัง มันเหลือเลนอะไรฉันเล่นฉันไม่เหลือเลนอะไรเล่น แช่น่ะแคดี้สองออฟสอง <laughs> เชื่ออะไรเนี่ย หาต้นปัดเล่นดีกว่า อาจจะมาทำให้ผิดหวัง โปรดเชื่อใจฉัน ฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังเด็ดขาด เชื่อใจฉันได้ สักครู่นะเพื่อนกูหายไปไหนกันหมด แม้วันนี้กูเพื่อนไม่ครบ เฮ้ยใครมาสุดหล่อเอาหาย ใครมาใครมา
อันนี้มาไวอ่ะ
จริงวันนี้มาไววันนี้ดีด ใครพิมพ์อะไรมาเป็นหนึ่งนะอ่านใน YouTube กัน
สาย สายไป10 20 นาที
พอถึงเรื่องโปรไฟล์มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
11 นาที
เรื่องอะไรอ้าย เล่ามา
เอ้ยพี่พูดให้ผมฟังด้วย
อ่านในเมน <laughs> กูพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่เชื่อ
จริงๆ
ไปละบิด
อ้าวเฮ้ยไม่นะ เฮ้เมื่อกี้กดอะไร อ๋อ skill นี้อ๋อโอเคโอเค กลัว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  ขอบคุณครับมายืนเล่นกูแต่ไม่เอาของโรมขอบคุณครับ เฮ้ยมันสีแล้วเหรอสีไวจังวะ เอ้ยเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลก กูเกลียดมึงเอนโซกูเกลียดมึง ตอนที่ข้าตัดรูปข้าตัดต่อรูป แซลมอน ใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วมีคนมาแชร์ ขี้แตนในรายงานว่ารูป18บวกแล้วมันโดนจริง อ้าว แซลมอน กลับมาทำไม โอเคจะจบตอนนี้กูกลับไป TikTok แล้วไอ้งอน เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ตามกูสุดเอ้ยกูไม่ตลกกูไม่ตลกกู เฮ้ยกูแหลมกูแหลมกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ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  นอนกอดตุ๊กตาไปไม่จริงไม่เคยกอด ตอนนี้ขอไว้เอ็นโรดกูเลื่อนกันกูเลื่อน ไม่พิมพ์ดีกว่า กูไม่กล้าเดี๋ยวกูโดนเน้น เออไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกกูกำลังสลดกูสลดแล้วกูค้างได้ชิบหาย แค่นั้นนะ ชุมนุมอะไรกันตรงนี้ อันโยฮัลโหลมีใครอยู่ในไลน์ไหมมีใครไปสุดหล่อคุยกับไอ้ในดิสไหมไอ้สึกเหงา มีใครไปสุดหล่อไหมสุดหล่อ ไอ้สึกเหงา โอ้ยแหลกแหลกแหลกไม่ กลัว กูทำอะไรของกูวะเนี่ยโอ้โหเครื่อง โอ้ไม่นะเครื่องโอ้โนโหโนขอโทษขอโทษ โยนเกมอันนี้ไอขอโทษ ไอทำอะไร ทำไมมันแหลกขนาดนี้ โอ้ทุกคน เรากลับไลฟ์ใน TikTok กันปะเครื่องไอน่าจะไลฟ์ YouTube ไม่ไหวแล้ว มันเป็นที่โหมดบันเทิงวะ แอปแดงคนดูน้อยลง จริงไอบิดบ่อยเกินไป แล้วคนกลับบ้านตามกันปะอ้ายอยากมาบ้านแดงแล้วไอ้งอนหวด <laughs> แป๊บนึงมันแหลกขนาดนี้ก็ได้แป๊บนึงนะกูไม่ตลกกูแบบอะไรไว้ เอฟเฟกต์กูไม่ได้เปิดเดี๋ยวนะขอตั้งค่าเกมมัน เปิดเอฟเฟกต์ดูยังไงวะว่ามันเหลือเท่าไหร่ แล้วแต่ ไปบ้านดำต่อเห็นด้วย เดี๋ยวขอลองไลฟ์บ้านดำก่อนมันแหลกหรือเปล่า เฮียมันกระตุกเกินอะเอฟเฟกต์เหลือ50เนี่ยวะ ไม่ยอม ไอ้เฮียไม่นะ กูรู้สึกท้อแท้ เดี๋ยวเข้ามาลองไลฟ์เลโก้พรุ่งนี้นะในบ้านแดง มันมาหากูอีกแล้วมันมาหากูอีกแล้วโอ้โหโนเฮียน่ากลัว โอ้ยนะกูฆ่าไอ้สุไม่ได้กูโยนเกมเอาตายแล้วโอเค พรุ่งนี้เล่นอะไรในเรลบอก ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันมีแบบอะไรน่าเล่นบ้างในเลโก้ เออนะคนดูก็น้อยเกมก็แพ้เครื่องก็แหลกกูท้อ อะไรเขาพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวพิมพ์นะอ่านนะแป๊บหนึ่งขออนุญาตโยนเกม ขอ07แบบแมนยูก่อน อะไรเดินกับผมไหม ให้ FC มาเป็นสักขีพยาน Are you sure จะหนึ่งหนึ่งกับอาจริงดิเจ้า POVR โอ้ยคลิปก็เข้าไม่นะ ช่วยกูกันคลิปไปไหน เจ๋งได้ ฮะกูโดนอะไร กูโดนสะเก็ดขี้ดาซี่เหรอ มาได้หนึ่งหนึ่งก่อนจบไลน์ในบ้านแดงก่อนหนีไปติ๊กต็อก ยังอยู่บ่ ไม่นะกู35มันไม่ใช่กูนี่หว่า กูน่าจะถึง5เอามองไม่เห็น มาหนึ่งหนึ่งเหรอมา เข้ามาสุดหล่อ407 806ยังอยู่บ่ โอเคเป็นข้อต่อที่ดี <laughs> กูโดนบิดหรือเปล่า เดี๋ยวเขียนเลขห้องไว้ให้นะ มาในหนึ่งตาท้ายก่อนหนีไปบ้านดำ กูมาอยู่แล้วบ้านแดง เข้ามาสุดหล่อ แล้วกูโดนบิดจริงๆวะเนี่ยทำไมนะ เราปิดร้านเล่นปะ กี่โมงอะ โอเคมาแล้ว ผมมา หนึ่งตัวอะไรอ้ายบอกมา ไม่คำตอบกดเลยนะ หาตัวปัดเล่นดีกว่า ชีวิตนี้กูไม่เอาอะไรแล้ว กูหาตัวโยนๆก่อนแป๊บนึง กูไม่เอาอะไรแล้วรอเนี่ย ไม่เอากูไม่เข็ดกูอยากเล่นตัวนี้กูไม่เข็ดกูหน้าด้าน กูจะพยายามเล่นให้ดีขึ้นกูหน้าด้านกูไม่เข็ด ต้นไม้เหรอ มากูบ่เข็ด 5ตัวเหลือไป10ตัวได้ กูบิดแม่งเลยเหลี่ยมตีป้อม <laughs> กูบิด จบแล้วประมาณทุ่มครึ่งมั้ย ถึงปะวะ โอ้มันแรงกว่ากูอีกมึงแทงจริงวะเนี่ย เอ้ยพี่ชายกูเป็นอัตสินนะเว้ยใจเย็น กลัวกลัวกลัว ดุดเรือไม่ได้แล้วโอ้โน พี่ชายครับผมหวั่นไหว พี่ชายผมขอคลิปได้ไหมพี่ผมขอคลิปนะพี่พี่ถอยไปก่อนนะพี่พี่ถอยก่อนได้ไหมพี่ผมอยากได้คลิปพี่ ถอยเถอะพี่ผมอยากได้คลิปอะไม่นะกองเงินกองทอง ง่ายนะ ต้อง400กว่าบาท กูแค้นมึงกูบอกเลยกูแค้น ไปไกลๆเกลียด บอกว่าเกลียดเอาไม่ทักผักไม่ได้ โอเคไอคิวแล้ว รู้แค่นี้แหละไปละบิดละกูตีมันไม่เข้าเลยกูไม่ตลก กูกำลังซาโลด ขอโอกาสได้ไหมพี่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 หนีไปพี่พี่พี่ พี่พี่ผมเกลียดขี้หน้าพี่อ่ะพี่ผมค้างพี่ได้อ่ะ กูตีมันถ้าตายครึ่งหลอดมึงตีกูไม่กี่ทีกูเกือบตายโอ้โห พี่ผมขอเงินพี่เดี๋ยวพี่ถอยก่อนได้ไหมพี่ มาพี่ชายผมขอเงินก่อนผมอยากได้เงินผมต้องมีลูกเมียต้องไปดูแล โอเคพี่พี่ผมหนีแล้วพี่ ถ้าสู้ตอนนี้ไหวเปล่าวะ ไม่ไหวกลัวกลัวกลัว กลัวแล้วกลัวแล้ว โหใช้ไอ้นี่ skill ละสองคิดไม่ได้แล้วด้วยลืมเห็น damage มัน bug อยู่พี่กลัวอะไร damage bug ด้วยเหรอ ใช่เหรอ กลัวไอติ๋มไอเล่นไม่เป็น ออกไงต่อดีออกมัวละไอถอดสมองละ มันไปไหนแล้ววะ ไม่บิดบิดที่บ้านดีวะ อะไร สูบปุ๋ย พี่ต้อง ตีคีป เอาล่างสองแล้วบวกแล้ว skill หนึ่งบวกสอง stack ตีมัน อันตีมันจะเหมือนเดิมใช่เหรอ ร่างนี้ร่างสอง แบบนี้เหรอ ใช่ปะเข้าใจถูกปะ ให้โอกาสหนีให้โอกาส กลับไปแก้ตัว ไปเติมเลือดเติมเลือดให้โอกาสเติมเลือด <laughs> ให้โอกาสให้โอกาสหนีให้โอกาสหนีก่อน <laughs> ออกให้หมดออกให้หมดของแครี่ โอเคยังรอดอยู่รอดได้ยังไงไม่รู้ พี่ตอบมูลาซี่มูลา ไอ้นี่ปะ <laughs> โอเคได้เงินแล้ว ขอลอง test damage ให้โอกาสหนี เฮ้ย <laughs> เอ้ยขอกลับบ้านก่อนพี่จ้ามันวับได้ด้วย อย่าลืมธนูธนูวันไหนอะ morning หรืออะไร หรือสีเหลือง เอ้ยว่ากลับบ้านได้ <laughs> ดูนี่ดูนี่จำได้หรือเปล่าไอ้น้อง morning ได้ เขายืนนิ่งขนาดนี้เขาต้องพิมพ์อะไรสักอย่างแน่นอนเอาไม่พิมพ์ อัดช่องวางพี่มันไม่ค่อย ห้องปงพี่หน่อยมันไม่ค่อยคนทำ อัพช็อตยังไงอะ คลิปช็อตในช่องไอ้นี่เหรอ โอ้ ตีมันไม่เข้าโอ้ <laughs> ซิลิเทียวะเลยมันไม่ศัตรู ใช่ อันตัวข้านั้นไร้ศัตรู <laughs> ทำได้เปล่าได้เปล่ามีวาเปล่าไม่มีวาปะดิอิจฉาดิ อยากกลับบ้านจังเลยกลับบ้านไม่ได้ดิ ได้บ้านดำตอนไหน ทุ่มครึ่งก็ได้ไอ้ โอ้ <laughs> ลงตัวตอนน่าจะนานนะพี่มันไม่ค่อยคนรู้ ทิกแบบในหนึ่งหนึ่งได้ใช่เหรอ ได้ได้เดี๋ยวค่อยทำคลิป สามสามก็ได้ปะ ไอ้น้องบอกได้เปล่าน้องน้องดูนี่ไอ้เหี้ยนี่ใช่ดังชัวร์ได้ได้อาจจะเกาะดังแต่อาให้เครดิตแก อย่าเข้ามา มันมีตายเกิดด้วยโอ้ กลัวแล้ว ได้คลิปแล้วเจ๋งเจ๋ง เอ้ยใครมาสุดหล่อใครมาเหรอครับสุดหล่อพูดกับผมหน่อยครับ คุณทีนะครับสวัสดีครับ ถ้าคลิปลงมีคลิปเอาด้วยคลิปเอาคืออะไรวะ โอ้กูตีมันไม่เข้าเลยเหี้ยถึงเป็นควายเลยเอ้ย ดูมันเลือดอันนี้ กูเกลียดมึงต้นไม้กูเกลียดมึง หัวใจได้ไงคืออะไรเก็ตเอาโอโน ใครมาอีกนะสุดหล่อสวัสดีครับ สวัสดีครับใครคือสุดหล่อคนนี้เหรอครับ สวัสดีครับ ใครเหรอครับ สักครู่นะเดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวย้ายไปไลฟ์บ้านดำต่อ ขออนุญาตทำอะไรสักอย่าง ขออนุญาตลองนะอันนี้แค่ลองเฉยๆคาใจโอ้ยเหี้ยตกใจหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีอ้าย
เปโด
เหี้ยตกใจหมด <laughs> โอ้กูเป็นอะไรกับต้นไม้เนี่ย
พี่เจโด
ไม่ได้เป็น เฮ้ยสามสาวกระบับได้ โอเคกูโอเคเนี่ยกูออกเกมเลยได้ปะ อ่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่บ้านดำนะ ลิงก์บ้านดำอ่านปักหมุดให้แล้ว เอาล่ะปิดไลฟ์ YouTube ยังไงวะไม่ได้ไลฟ์นาน สักครู่นะขออนุญาตเป็นลิงก์ สักครู่นะเดี๋ยวตั้งไลฟ์บ้านดำก่อน ปิดไลฟ์ยังไงวะไปหนึ่งนะสังคม โอเคเจอแล้ว ใครเปล่าไหม